สวัสดีค่ะโค้ชหุยนะคะ Rattana Thanasarakij ค่ะวันนี้เนี่ย หุยอยากจะมาเล่าเรื่องราวของเคล็ดลับความสำเร็จนะคะของ คนที่มั่งคั่งร่ำรวยนะคะเพื่อที่จะเป็นเคล็ดลับความสำเร็จเนี่ยสำหรับผู้คนนะคะที่จะนำไปใช้ในปีนี้นะคะเมื่อวานได้ฟังโค้ชไมเคิลโบร็อกนะคะท่านได้พูดถึงเคล็ดลับความสำเร็จนะคะของผู้คนเนี่ยดังนี้นะคะคือในการที่เราจะประสบความสำเร็จเนี่ยไมเคิลโบร็อกได้พูดถึงเคล็ดลับ3ข้อนะคะที่เราจะประสบความสำเร็จสิ่งแรกนะก็คือ mindset นะคะว่าเราเนี่ยมี mindset ของคนที่ประสบความสำเร็จหรือเปล่านะคะความ mindset ของคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยคนที่ประสบความสำเร็จแล้วก็คนที่ไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยเขามี วิธีคิดที่ไม่เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะรู้ว่าเราคนประสบความสำเร็จเนี่ยเขาเป็นยังไงนะเราต้องไปเรียนรู้นะคะว่าคนสำเร็จเขาคิดยังไง ในปีนี้เนี่ยนะคะในปี 2020 ที่ผ่านมาเนี่ยนะ เป็นปีที่ผู้คนเนี่ยทั่วโลกนะประสบความยากลำบากนะคะแต่ว่าในปีนี้เนี่ยเป็นปีที่มีคนหลายหลายคนนะคะเขากลับมั่งคั่งร่ำรวยขึ้นเยอะมากๆเลยนะคะหนึ่งในนั้นนะคะมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของโลกได้เปลี่ยนจากจอร์จเจฟเบโซเป็นอีลอน มัสก์นะคะอีลอน มัสก์ เรียกว่ารายได้ของเขาเนี่ยเติบโตเป็นหลายร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะในปีที่ผ่านมาแต่อย่างที่บอกคุยจะบอกว่า ทุกสิ่งมีขึ้นมีลงแต่ว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับมีขึ้นมีลงเพราะมันเป็นแค่ตัวเลขเงินเยอะขนาดนั้นอาจจะใช้ไม่หมดก็ได้แต่ นะคะทำยังไงที่มันจะมั่งคั่งยั่งยืนนั้นเราต้องมาเรียนรู้ว่าอีลอน มัสก์เขาคิดยังไงนะหรือตัวของเจฟเบโซหรือว่าคนที่ประสบความสำเร็จมั่งคั่งร่ำรวยเขาคิดยังไงแล้วเราเนี่ยคิดยังไงที่แตกต่างจากเขานะคะเพราะฉะนั้นข้อแรกคือเรื่องของ mindset เราต้องรู้ อันที่สองนี่นะคะก็คือว่าพอเรามี mindset ที่ถูกต้องแล้วว่าเขาคิดยังไงคิดยังไงแล้วเราเนี่ยจะต้องทำเราต้องมาดูว่าแล้วเรามีทักษะไหมนะคะคือข้อแรกเลยคือ เราจะแบบไม่ mindset ละเราจะสังเกต ง่ายๆว่าคนที่ มั่งคั่งร่ำรวยเนี่ยนะคะเขาจะใช้เงินเนี่ยนะคะน้อยกว่าที่เขาหามาได้เขาหามาได้เท่าไหร่เขาใช้เงินน้อยกว่าที่เขาหามาได้แล้วส่วนมากนะคะเขาเนี่ยนะคะ ออมเงินเนี่ยนะคะมากกว่า 50% เพราะฉะนั้นคุณต้องกลับไปดูว่าตัวคุณทุกวันเนี่ยคุณมีการออมไหม แล้วถ้าคุณมีการออมคุณออมเท่าไหร่ เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณออมไม่ถึง 50% แปลว่าคุณออมน้อยไป แต่ว่ามันก็มีหลายๆคนบอกว่า โค้ชมันไม่มีตังค์อ่ะโอ๊ย 50% ก็ไม่ต้องกินอะไรแล้วอะไรอย่างเงี้ย แปลว่าอะไรแปลว่ารายได้ของคุณน่ะมันน้อยเกินไปนะ รายได้ของเราน้อยเกินไปเราก็เลยออมไม่ถึง 50% นะเพราะฉะนั้น พอรายได้น้อยเกินไปออมไม่ถึง 50% เราต้องทำยังไง เราต้องเพิ่มรายได้ เราต้องเพิ่มรายได้ถูกต้องไหม เพื่อที่จะให้เรามีรายได้มากพอที่เราจะมาออม 50% ถูกต้องไหมคะ เสร็จแล้วหลายคนก็ว่าโหยอ้อโอ้ยจะไปหารายได้ได้ยังไง เพราะว่ามันเยอะมากๆเลย เนี่ยแค่นี้ก็จะตายอยู่แล้วทำงานก็จะตายอยู่แล้ว เราต้องกลับมาพิจารณาว่า งานที่เราทำอยู่นั้นนะมันเป็นงานรายได้สูงหรืองานรายได้ต่ำเวลาที่เราทำในแต่ละวัน เวลาที่เราทำในแต่ละชั่วโมง เรากำลังทำสิ่งที่สร้างรายได้ หรือเรากำลังทำสิ่งที่มันสูญเสียรายได้ หรือสูญเสียโอกาส แล้วเอาเวลาที่เหลืออยู่นั้นนะ ไปศึกษาทักษะที่สร้างรายได้สูง ทักษะที่สร้างรายได้สูงคืออะไร ทักษะการสื่อสาร ทักษะการคิด คุณคิดเป็นหรือเปล่า คุณสื่อสารเป็นหรือเปล่า เนาะ แล้วถ้าคุณมีพนักงาน มีทีมงาน มีบริษัท คุณทำให้ลูกน้องทำงานได้มีประสิทธิภาพหรือเปล่า ถ้าสมมติว่าคุณสามารถทำสิ่งเหล่านี้ได้เนี่ย อัตโนมัตินะคะ คุณทำงานเท่าเดิมแต่รายได้ของคุณจะสูงขึ้น พอรายได้ของคุณสูงขึ้น คุณก็สามารถออมได้ 50% หรือมากกว่า 50% นะคะ ทักษะที่3นะ ทักษะสิ่งที่3ที่คุณจะต้องทำก็คือว่าเอาเงินที่ออมนั้นนะคะ 50% นั้นนะ ไปลงทุนนะคะที่สร้างผลตอบแทนนะคะได้สูงสูงนะคะ เพราะฉะนั้นการลงทุนในการสร้างผลตอบแทนได้สูงๆเนี่ยนะคะ คุณก็ต้องมีการเรียนรู้และศึกษาเรื่องการลงทุนเนาะ การลงทุนที่สร้างรายได้สูง คุณอาจจะศึกษาว่า เอ๊ะ คนที่มั่งคั่งร่ำรวยเนี่ยเขาลงทุนในอะไรนะคะ อย่างเช่นว่าโรเบิร์ตคิโยซากิเนี่ยครั้งหนึ่งเนี่ยในแต่ก่อนนะ คนที่มั่งคั่งร่ำรวยเขาจะ ลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ นะคะ ในอสังหาริมทรัพย์นะ บางคนลงทุนในหุ้นนะ เขาก็ว่ากันว่าในอดีตการผ่านมาเนี่ย หุ้นเนี่ยไม่ว่ามันจะขึ้นมันจะลงยังไง แต่ถ้าสมมติว่า ลงทุนไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่หวั่นไหวไปกับการเปลี่ยนแปลงของตลาดเนี่ย มันก็จะเฉลี่ยอยู่ที่ 10% เนาะ ส่วน การเดี๋ยวนี้มันก็จะมีการลงทุนใหม่ๆนะคะ อย่างในพวกกลุ่มตระกูลดิจิทัลนะคะ อย่างเช่นพวกบิตคอยน์นะ อะไรพวก forex อะไรพวกนั้นนะ ซึ่งมันก็จะมีความเสี่ยงสูง แต่มันก็ return สูงมากนะคะ ก็ต้องไปศึกษานะคะทักษะใหม่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสามสิ่งนี้คือ 3 เคล็ดลับนะคะ ที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จนะคะทางด้านการเงินนะคะ เคล็ดลับของความมั่งคั่งร่ำรวยในปี 2021 ให้กำลังใจทุกคน สวัสดีค่ะ